เห็ดผึ้งหวานดอกแรกงามๆ จ้ะ นี่ ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ มื้อนี้ 20 กว่าแล้วเนาะจ้ะ 21 22 22 เดือนตุลาคมเนาะจ้ะ ยังมีผึ้งหวานให้เก็บอยู่จ้ะ ดีใจคักจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ขอนสีน้ำผึ้งมาแล้วเนาะจ้ะ คิดว่าผึ้งหวานก็สิหมดเนาะ ผึ้งหวานอีกดอกจ้ะ อยู่ระหว่างใบไม้ นี่จ้ะ <laughs> ดอกอ้วนตาฮักดีค่ะจ้ะ ใบไม้กับเห็ดคือกันเลยจ้ะ นี่ ผึ้งหวานโผล่มาอีกรอบนะจ้ะ นึกว่าหมดแล้วจ้ะ ได้สามสี่ดอกแล้ว นี่ดอกที่สามจ้ะ ดอกที่สี่ นึกว่าหมดแล้วเนาะจ้ะ กลับมาอีก กลับมาอีกรอบ อันนี้อ่อนๆ อยู่นะ อึบอึบ เอ้ย <laughs> นี่จ้ะ อ่อนๆ อยู่เนาะ ตาฮัก ตาฮัก อุปุ เดี๋ยวย่างต่อเนาะจ้ะ ย่างต่อ ย่างต่อ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกจ้ะ ข้างทางโคโมเลยจ้ะ สามีว่าคือดอกสีขาวแต่คือขาวแต่พะนะ คือลูก คือเป็นจืดๆ พะนะ ผึ้งหวานได้เนาะจ้ะ นี่ จังใดกับผึ้งหวานแล้วเนาะ นี่จ้ะ ผึ้ง คือเป็นผึ้งขมพี่น้อง ใต้หมวกเป็นสีชมพู เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ผึ้งหวานนี่เนาะ ผึ้งหวานหรือผึ้งขม It could be เบิ่งเนาะจ้ะ ข้อยว่าผึ้งหวาน สามีว่าคือสีขาวแท้เนาะพะนะ โอเค เบิ่งเห็ดขอนสีน้ำผึ้งกอนี่ ว้าว ว้าว บ่แม่นธรรมดาจ้ะ กอนี่ไคแน่จ้ะ ทันได้เฒ่า อันอื่นมันแก่แล้วว่ะ แต่ว่าเบิ่งความอลังการจ้ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยจ้ะ ผึ้งหวานก็มีแม่จ้ะ ฮะ ผึ้งหวานก็มีนี่จ้ะ โอ้โห ดอกบักใหญ่จ้ะ ฮะ แต่แก่แล้วจ้ะ นี่ แก่แล้วแต่ว่าก็เอาเนาะ ผึ้งหวานแหม เนาะ อีกดอกจ้ะ อีกดอก โอ้โห อีกดอกจ้ะ นี่อีกดอกนี่ โอ้ โชคดีจ้ะ สองดอก ย่างต่อ ย่างเลาะเบิ่งเนาะจ้ะ ได้สองดอกหม่องนี้ อู้ ย้อนเห็ดขอนสีน้ำผึ้งย่างเลาะก่อนนะจ๊ะ กอก็มีจ้ะ นี่จ้ะนี่ หัวแดงงามๆ จ้ะ โอ้ย ออนซอนคักจ้ะนี่ นี่เห็นบ่จ้ะ ย่างมาเบิ่งเห็ด เห็นขอนสีน้ำผึ้งงามๆ นะจ้ะ แล้วก็เลยแวะมาเบิ่ง ได้เจอเห็ดเพียบเลยจ้ะ มีเห็ดนาแล เห็ดผึ้งหวาน จุ่มๆ สองดอก แล้วก็ดอกใหญ่อีก นี่เนาะจ้ะ นี่ดอกใหญ่ แต่ก็ถืกแทะไปแน่จักหน่อย นี่จ้ะ หมานจ้ะ หมานมื้อนี้ ดีใจคัก ย้อนเห็ดขอนสีน้ำผึ้งอลังการหลาย นี่เนาะจ้ะ ว้า หมานๆ จ้ะ มื้อนี้หมานๆ ได้ผึ้งหวานจ้ะ มื้อนี้หมานผึ้งหวานจ้ะ นี่ ดอกจุ่มๆ งามๆ เด้จ้ะ ดอกแข็งๆ มื้อนี้สิไปเฮ็ดแห้งเนาะ เหลือฝั่งนี้ไว้ถ้าเก็บเห็ดใส่เห็ดอย่างอื่นจ้ะ ผึ้งหวานกับผึ้งเลือดจ้ะ นี่ ผึ้งเลือดงามๆ จ้ะ ดอกงามปานนี้บ่เก็บบ่ได้เนาะจ้ะ นี่ หลายก็จะมีแต่ดอกงามๆ พ้อเห็ดนาแลสามดอกนี่จ้ะ งามหลาย ตอนแรกว่าสิเก็บแต่ดอกงามๆ บัดนี้เห็นเป็นกอจั่งซี้ สิย่างผ่านได้จั่งใดเนาะจ้ะ ต้องเก็บเนาะจ้ะเนาะ เก็บ เก็บเนาะ นี่จ้ะ สามดอกงามๆ เลย ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแต่ดอกงามๆ ให้เบิ่ง บ่งามบ่เก็บให้เบิ่งพะนะ เห็นเป็นกอตั้งสามดอก ก็เลยย่างผ่านบ่ได้ นี่จ้ะ เพอร์เฟกต์เลยเด้เนาะ พิกเจอร์เพอร์เฟกต์เขาว่า เห็ดสวยนะจ๊ะ เห็ดมีราก เห็ดสวย เห็ดสวยค่ะ เพิ่นก็ลัดหม่องนี้ ดอกงามงามจ้ะ กำลังพอดี นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งเนาะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ตาคักจ้ะ ดอกกำลังงาม กำลังโผล่มาเลยนี่ เห็ดรุ่นใหม่เนาะจ้ะ แวะมาเก็บเห็ดแตขาเหลืองนะจ๊ะ ดอกใหญ่กว่าเก่าแล้วจ้ะ รอบนี้ดอกไข่แน่นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ถ้ามุมนี้ เอามุมนี้ไว้ใส่เห็ดแตขาเหลืองจ้ะ มันๆ จ้ะมื้อนี้ แตขาเหลืองเพิ่งดอกใหญ่แน่จักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่กว่าหมู่จ้ะ นี่ หาเล็มเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะ สิกลับแล้วจ้า มาพ้อเห็ดนางรมจ้ะนี่ เห็ดนางรม นางรมจ้ะ เห็ดนางรมจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ ทันได้แก่ นี่จ้ะ นี่กำลังพอดีเนาะ ทันได้แก่ อีกกอจ้ะ นี่ อ่อนๆ พอดีเนาะจ้ะ ยัดตะกร้าได้เต็มพอดีจ้ะ ได้สุอย่างจ้ะ นางรม ผึ้งหวาน ดอกนี้งามๆ นะจ๊ะ ดีใจค่ะ จะได้เก็บผึ้งหวานหัวแดงนำเขา ไป ย่างต่อจ้ะ ย่างนะ ไป สิกลับแล้วล่ะจ้ะ คิดว่าสิกลับแล้ว ไป นี่หมานๆ จ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดตากแห้งแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินนำเนาะจ้ะ เอาเห็ดมาปาดข้างนอกจ้ะ เพราะว่าสามีแพ้สปอร์เห็ด งามๆ จ้ะดอกนี้ เนื้อแน่น ปาดแล้วบ่เละเนาะจ้ะ เอาจักดอกดีเนาะ จักสามดอกแล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้อยู่แห้งๆ แห้งดีๆ จ้ะ ส่วนที่เหลือสิตากแห้ง แล้วก็ลวก แล้วก็นึ่งเนาะจ้ะ สามีสิเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ มีผึ้งหวานกับนางรมจ้ะ สิเฮ็ดกินมื้อนี้ เดี๋ยวจะสิอบ พอดีสามีสิอบเนื้อ ก็เลยสิอบเห็ดก่อไปนำเลยเนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือนี่ เดี๋ยวสิเอาไปอบแห้งจ้ะ โอ้ย มื้อวานนี่อบโดนโพด หลายชั่วโมง กรอบจนเปาะ มื้อนี้ต้องลดเวลาอบลงแล้วคือจ้ะ นี่สามีเฮ็ดกับข้าวจ้ะ อบเอาจ้ะ มีผึ้งหวาน นางรม แล้วก็เห็ดหน้าแหลจ้ะ มาเลยจ้ะ แซ่บๆ อบกับเนื้อจ้ะ มีเนื้อ มีวากูบีฟพะนะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อบวากูบีฟพะนะ กับอบเห็ดจ้ะ แซ่บเนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ สามีเฮ็ดกับข้าวจ้ะ แห้งไป เป็นสุ่มๆอยู่แม่จ้ะ อันนี้
No, actually.
อันนี้
Well, they're almost overdone.
ได้จ้ะ แต่ว่าอันนั้นนานต้อง เฮ็ดใหม่
But they'll cook up. You put those in a stew, they'll be nice. But the other ones, you've got to cut them thinner.